สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ นี้ผมอยู่ที่ผามออีแดงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตั้งใจว่าจะขึ้นมาดูหมอกนะฮะมิตรรักแฟนชมทั้งหลายเสียงอะไรดังแอดแอดนะครับ ลิงวะ เสียงลิงนะครับ <laughs> ข้างหลังนี่คือผามออีแดงครับที่ลมแรงมากวันนี้นี่ฮะโอ้โหดูลมครับ มีลมไม่มีหมอกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศกันนะครับ วันนี้เป็นโอ้เสียงลิงครับนี่ลิงมาดูลิงครับคุณโจ้ฮะ วันนี้ลมแรงนะครับแล้วก็จะมีวิว พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แต่ว่ามันเมฆมันครึ้มๆนะ ก็เลยมองไม่เห็นข้างล่างนี่เป็นเขมรนะครับกัมพูชานะครับ
ยังไม่ขึ้น
โอ้โหลม นี่เขาว่าหมออีแดงค่ำแรงมีหมอกปิวมา โอ้เสน่หา คนตารีบมาเลยไว้ อีกหน่อยคงคอยไม่ไหวน้องจะขัดใจที่มออีแดง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนั้นเดินไปดูกับ รูป แกะสลักนูนต่ำ ตรงนู้น แรงมากครับนี้ นี่ลาน บางโต๊ะจังหวัดศรีสะเกษ เขาสัตตโสม นี่นี่ สะน้องไผ่ น้องไผ่เหรอโอ้น้องไผ่ ว่าแต่ว่าท่านมีเจ้าของเลยน้องไผ่ว่า ในประเทศกัมพูชา เขาที่เห็นอยู่ตรงนั้นคือเขา สัตตโสมนะฮะ แล้วก็เลยมาหน่อยอีกภูหนึ่งนะครับใกล้ๆนั่นคือภูไซครับผม แล้วก็เลยไปอีกครับเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า ยอดโดมครับผมเล่นกันครับ ก็จะเป็นเส้นทางเดินนะครับชม ป่าธรรมชาติ อันนี้ต้นรังนะครับ ต้นรัง อันนี้ต้น กล้วยน้อย นะครับจะเดินไปดูตรง แกะสลักนูนต่ำ อายุ1,000 ปีครับ มีบริการถ่ายรูปด่วนด้วย 30 นาทีสวัสดิการทหารนะ 300แดงฮะ30 บาทหรอก็จะ30 นาที <laughs> มันสิด่วนแน่เลยวะ นี่นะครับหินอู รูปแปลกตานะครับ เดินไปดู นะครับ ภาพแกะสลักนูนต่ำ นี่ในการมาเที่ยวแล้วก็ทิ้งขยะอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะมาม่านี่ อย่าหาทำนะครับ เดี๋ยวขาขึ้นมาจะเก็บไปทิ้ง นี่ลงก่อน ที่เขาอาจจะไม่ได้ทิ้งก็ได้ครับลมมันแรงอาจจะพัดมา จากถังขยะ นู่นนะทางเรามา ผาน้ำย้อย เขาล็อกไว้นะครับเพราะว่าป้องกัน เขาเรียกว่าป้องกัน อันตรายที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเราก็สอดมือเข้าไปถ่ายอย่างนี้นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน3ภาพนะครับภาพแกะสลัก อยู่บนหน้าผาเลยนะครับ เป็นภาพสลักรูปบุคคล ในท่านั่ง นะครับ ในท่านั่ง บนผาหินทรายมออีแดงสันนิษฐานว่า รูปบุรุษเป็นท้าว กุเวนหนึ่งใน จตุมหาราชประจำทิศเหนือหรือรูป บุคคลสูงศักดิ์เพราะว่าจะ มีมงกุฎด้วยนะครับคนกลางนะฮะที่นั่งอยู่มีมงกุฎ สันนิษฐานว่าเป็นรูปบุคคลสูงศักดิ์ที่เป็นตัวแทนเทพ ทำพิธีบวงสรวงปราสาทพระวิหารสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 17 ส่วนกลุ่มที่2รูปบุคคลประทับบนนาค ประทับบนนาคก็คือนั่งอยู่บนพญานาคนะครับ สันนิษฐานว่าจะเป็นเทพวรุณทรงนาคหรือพระนารายณ์ทรงนาค ส่วนภาพสัตว์ทั้งสองที่ยังแกะไม่เสร็จอาจเป็นพาหนะของเทพอวตาร ภาพสลักนูนต่ำได้รับการประกาศเป็นหนึ่งใน unseen Thailand Unseen Thailand นะครับเพื่อนๆบางท่านก็สันนิษฐานว่าอาจจะมาซ้อมมือก่อนที่จะไปแกะสลักบนปราสาท ทับหลังของปราสาทเขาพระวิหารนะครับ มาซ้อมไว้ก่อนนะ สร้าง ก็สันนิษฐานกันไปเพราะว่ามัน เหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อ 1,300 ปีนะครับ ก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดแล้วครับมีแต่ข้อสันนิษฐานกันไปนะครับ คลิปที่แล้วนะครับไม่ได้พามาที่สถูปคู่ ในคลิปนี้เราก็จะเดินมาดูครับสถูปคู่นะครับ ซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ตรงนี้หินก็เป็นคล้ายๆเกล็ดงูนะครับ เกล็ดพญานาค เหมือนบึงกาฬนะครับ เวลาเดินก็จะเดินออกนอกแนวถนนที่เขาทำไว้นะครับนอกแนวที่เขาให้เดินเพราะว่าแถวนี้ กับระเบิดที่ยังกู้ไม่หมดก็ยังมีอยู่นะครับ สถูปคู่ครับ สถูปคู่สร้างจากหินทรายมีรูปสี่เหลี่ยม หลังคาบาทคว่ำมีขนาด 420 คูณ 193 เซนติเมตร 420 คือความสูงนะครับ 193 คือความกว้าง เป็นศิลปะแบบปาปวนพบฐานโยนีและศิวลึงอันเป็นสัญลักษณ์แห่งการเกิดนักวิชาการจึงสันนิษฐานว่าสถูปคู่น่าจะถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ ของความอุดมสมบูรณ์ คลิปนี้นั้นถ่ายในช่วงเดือนธันวาคม 2564 นะครับ ผมขึ้นไปบนผามออีแดงครั้งนี้ก็ไม่ได้พบกับทะเลหมอกครับเพื่อนๆผมสอบถามนะครับเจ้าถิ่นเขาบอกว่าจะต้องขึ้นมาในเดือนสิงหาหรือว่ากันยายนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับจะต้องพบกับทะเลหมอกให้ได้สวัสดีครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีลมครับ วันนี้จะได้พบกับ หมอกอย่างแน่นอน